การใส่ PDF หลาย ๆ ไฟล์ลงไปนะครับ เริ่มต้นก็คือสมมุติว่าเราสร้าง เนื้อหาแล้วนะฮะ สร้างหัวข้อแล้วเราก็ไปที่แก้ไข แก้ไขเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะเป็นหน้าแสดงผลอย่างนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือ PDF นะครับผมจะลองลบทิ้งให้หมดไปก่อนนะ ถ้าอยากจะลบสะอาดเลยก็ต้องไปที่ HTML นะครับ แล้วก็เลือกโค้ดพวกนี้ นะครับ เลือกโค้ดเสร็จปุ๊บเราก็ลบทิ้งให้หมดเลยแล้วก็โอเคนะครับ คราวนี้ถ้าเราจะใส่หลาย ๆ ไฟล์นะเราต้องเคาะพื้นที่ไว้ก่อน อย่างเงี้ยเคาะพื้นที่ให้มันมี space อย่างนี้นะ แล้วเราก็ไปเอาไฟล์ใน Google Drive ของเราเนี่ยเดี๋ยวผมไปดึงไฟล์มาก่อนจาก Google Drive นะฮะ Google Drive ที่เรามีนะครับ ประเภท PDF ที่เรามีเตรียมพร้อมไว้นะฮะ แล้วเราก็ไป เดี๋ยวผมจะ ขอสาธิตไฟล์ PDF อันเดียวเนี่ยแหละ แต่ว่าจะใส่ให้ไปแบบต่อๆกันนะ เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน ผมเช็คแป๊บหนึ่งฮะ โอเค โอเค ตัวนี้เป็น PDF โอเค ผมก็ไปเปิดไฟล์ PDF ตรงนี้นะ PDF แล้วก็เลือกเป็นแชร์ แชร์ แล้วก็แชร์ แต่ก่อนแชร์แล้วก็ต้องเปิดสถานะเนาะให้มันออนไลน์ ทุกคนที่มีลิงก์ แล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้มา คัดลอกเสร็จปุ๊บเราก็กลับมาที่หน้าสร้างข้อมูลตรงนี้นะครับ เราก็เห็นไหมมันจะ มีพื้นที่ให้เราใส่หลาย ๆ ไฟล์ตรงนี้ ไฟล์ที่ 1 เราจะใส่ตรงนี้ เรากำหนดให้มันตรงกลางก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ไปเลือกเครื่องมือ PDF ตรงนี้นะครับ ข้างบนนี้ PDF คลิก PDF แล้วก็ใส่ลิงก์ลงไปที่เราก๊อปมา แล้วก็ให้ดูก่อนว่าแสดงผลไหมแสดงผลปุ๊บคัดลอกลิงก์ตรงนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็ไปเครื่องมือ Flash นะครับเอา cursor มาวางตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ เลือก Insert นะครับ เลือก Flash ตรงนี้แล้วก็วางไฟล์ที่ 1กำหนดความกว้างเป็น 100%ความสูงนี่ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะ เป็นความสูงปกติ เช่น 500 600 อะไรก็ว่าไปนะครับ 500 แล้วก็ความกว้างเนี่ยต้องเป็น 100%เท่านั้นนะครับ โอเค อันนี้คือจะได้ไฟล์ที่ 1 นะครับ สมมุติว่ามีไฟล์ที่ 2 อะไรนะ มันก็จะมีพื้นที่เคาะ มันก็เหมือนกับการวางข้อมูลใน Microsoft Word นะฮะ นะครับ พื้นที่สมมติว่าผมไปเอาไฟล์ตัวใหม่มา PDF ตัวนี้บ้างตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกแชร์เหมือนเดิมครับ ก็คือไปเอาลิงก์มานะครับ เลือกปุ่มแชร์ แล้วก็คัดลอกลิงก์ คัดลอกลิงก์เสร็จปุ๊บก็กลับมาที่ งานของเราเห็นไหมเมาส์มันจะมีอย่างนี้เลื่อนได้ แล้วเราก็เว้นระยะหน่อยนะ ให้มัน ห่างกันนิดนึงนะครับ แล้วก็กำหนด ตรงนี้ให้อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ไปที่ cursor จะอยู่ตรงกลางเห็นไหมครับพริบกับพริบตรงกลาง แล้วก็เลือก insert ตรงนี้ แล้วก็ใส่ flash ตัวที่ 2 เข้าไป แล้วก็เอ้ยอย่าเพิ่งใส่นะฮะ ต้องไปตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งนะข้ามขั้นตอนต้องไปตัว gen ก่อนไปที่ PDF ตรงนี้ แล้วก็ วางนะครับ enter เมื่อมันแสดงผลปุ๊บเนี่ยก็คือเอาไปใช้ได้ก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ เอา cursor วางไว้ตรงตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ไปที่ insert ตรงนี้ insert เสร็จเลือกเครื่องมือ flash ตรงนี้นะครับ แล้วก็วางลงไป แล้วก็กำหนดค่าความกว้าง 100% นะครับ ความสูงอาจจะ 600 500 แล้วแต่กำหนดนะครับ ผมเอา 500 แล้วก็โอเค ตรงนี้ก็จะได้ไฟล์ที่ 2 เห็นไหมอันนี้ไฟล์ที่ 3 เมื่อเราเอาเมาส์คลิกตรงนี้ มันก็เกิดการเห็นนะมีพื้นที่ให้เราขยับตรงนี้ เราก็ไปเอาไฟล์ที่ 3 มา สมมติผมมีไฟล์ที่3ผมไปเอาคู่มือตรงนี้มาอีก 1 ตัวนะครับ แล้วก็เลือกแชร์ แล้วก็เลือกแชร์ตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะได้ลิงก์ตรงนี้เสร็จสิ้นไป กลับมาที่เครื่องมือตรงนี้นะครับ อย่าลืมเอาไป gen ก่อนนะครับ ไปที่เครื่องมือ PDF ข้างบนนี้นะครับ PDF แล้วก็ใส่ลิงก์ตรงนี้ลงไปกดปุ่ม Enter นะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ คัดลอกลิงก์เสร็จปิดตรงนี้ แล้วก็เลื่อนเมาส์ลงมา ก็คือเลื่อน scroll bar ตรงนี้มาเดี๋ยวว่าจะมีเมาส์ cursor กระพริบ เราก็เลือกตำแหน่งให้มันอยู่ตรงกลางหน่อยหนึ่งปุ๊บนะครับ cursor ก็จะกระพริบตรงกลางนะครับ กระพริบตรงกลางตรงนี้ แล้วเราก็ไปเลือกเครื่องมือ insert ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเครื่องมือ flash ตรงนี้นะ flash ตรงนี้นะ เครื่องมือ F ตรงนี้ แล้วก็ใส่ลิงก์ที่เราคัดลอกมา แล้วก็กำหนดค่าความกว้าง 100% ความสูงผมใช้เป็น 500 นะครับ 500 พิกเซล ไม่เปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นพิกเซล แล้วก็โอเคก็จะได้ 3 ไฟล์นะครับ แล้วเราจะเห็นว่าเขาจัดให้มันดีๆให้มันแบบพื้นที่ข้างล่างเหลือน้อยที่สุด ครบและ 3 ไฟล์ที่ผมต้องการ แล้วผมก็กดปุ่มบันทึก บันทึกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ นะครับ ข้อมูลที่มันเป็นเอกสารที่มันเป็นแบบเรียงต่อกัน 3 ชิ้นเห็นไหมฮะ 1 2 และก็ 3 ตรงนี้โอเคประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ